เออ พวกหมู่เฮามื้อนี้ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์สืบสานงานพัฒนา ของหลวงพ่อพระครูบุรีรัตนาจารย์ โดยมีพระครูธรรมธรคำพันธ์ อธิปัญโยเป็นประธานสร้างศูนย์พัฒนาคุณธรรมสวนป่าบุรีรัตนาจารย์ มีการสร้างนรกสวรรค์ แล้ววันนี้มีรายการเทศออกสถานีวิทยุด้วยปุ้ยปัตโทบุคือคักทนวันนี่ <laughs> ออกออกอากาศบ่ เออเอา ดีตัวละเพิ่นมาสร้าง สร้างก็ดีอยู่ดอกดีเบิด แต่ว่ามันสำคัญที่คนมันสิมาเห็นน้ำบ่อเท่านั้น ศูนย์พัฒนา พระจะแม่นอยากพัฒนา จะแม่นอยากซอย เอออยากซอยสังคม อบตก็อยากซอย เอออยากให้ เด็กหน่อยเด็กเล็ก โตการสำคัญก็คือลูกคือเต้า เออ วัยรุ่นน่ะโตสำคัญ เออ อบต ต้องคิดเด้ อบตมาอยู่บ่ มาเบิดอยู่ตัวเนาะอบต มาหอนายกนายกได้ล่ะทักษิณบ่หรือแม่นไผล่ะ นายกอบตบ่โอ้ว่าจะแนวโอ้ เอ้ยปวดขา มีหม่องเหยียบพอดีว่าจัน เอา พระก็มีหน้าที่คือพัฒนา ก็ต้องให้ความร่วมมือกันทุกฝ่ายทุกฝ่าย บ่แม่นสิให้แต่พระ พระก็เว้าบ่เศร้า แต่ว่าขี้เหล้าก็หลายบ่เศร้า เออ เราก็ สังคมคู่มือนี่ พวกผู้เฒ่าพิจารณาเบิ่งบ่ นั่งตาเหลื่อมเมาๆนะมูนี่นะ ลูกหลานจะไหนมันคือมึนแท้ มันตื่นแต่เด็กมาหนึ่งเข่าให้แม่ใหญ่ใส่บาตรจะคน ยกมือขึ้น แล้วศาสตร์ แม่สอนลูกจังไหน แม่ใหญ่เว้าบ่ได้แล้วเด้แม่ใหญ่เว้าปั๊บหลานมันก็เสียบใส่โลด จิสิมาเว้าได้อีแม่ยังบ่เว้า แม่มันก็บาดนีก็สอนลูกบ่ดี เอาหยังสอนเอาโทรทัศน์สอน คำว่าตื่นมาบ่พาลูกกราบพระจักเทือ นั่งอยู่นี่กะเบิด ป้าเนี่ยอยากให้ลูกดี พ่อก็ขี้เหล้า แม่ก็ปากพระแดก เล่นไพ่ก็เล่นเด่นเบอร์ก็คัก ผัวกินเหล้าน้อยเดียวมึงสแตกกูเท่าแล้ว บัดเพิ่นซื้อเบอร์บัดเพิ่นซื้อซอยนั่นน่ะ ผัวไปเห็นว่าโพดไปแล้วเด้อเฒ่าเด้อเห็นว่าก็ดีก็เกรงใจผัวเลยเด้อซื้อซอยก็ดีก็ผัวบ่ว่าเลย เมียเอาหยังกันแล้ว นี่ โตนี่ได้สำคัญบาทนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อาตมาโดดขึ้นห่วงอย่างเดียวก็คือผู้สิมาสืบทอดแทนอาตมา ผู้สิมาแทนพ่อใหญ่นี่เกาสักทานนี่หัดไว้เราบอกห้าเท่านี้แล้วตายมืออื่นมือฮื้อเฮ็ดจังได ไผได้สิมาอินามานิ ไม่ยังพอดี หัดไว้แล้วบ่ แล้วชาติ นั่นบ่มีบ่ได้หัดกันไว้ จังว่าเรื่องคู่มือนี่ ปัญหาใกล้โตง่ายๆเลยบ่ต้องเอาหยังหลายดอกเอาแต่แค่ว่าลูกมันถามพ่อถามแม่บ่ พ่อครับเป็นหนี้ธกสเท่าไหร่ มาถามบ่ คันว่าลูกสาว แม่เป็นหนี้ธกสเท่าไหร่มาถามบ่ วันแม่มันก็บอกคือคือวันนี้วันแม่รักแม่มากๆที่สุดในโลกค่ะ กอดแอลแม่หอมบาทหนึ่งสองบาทรักแม่มากๆเอาแม่เอามาห้าร้อย มันมันบอกเลยว่าโอ้ยมื้อนี้วันแม่ แม่ออกหนูมาเสียเลือดจักกิโล ตอนหนูเป็นเด็กน้อยหนูกัดนมแม่จักเทือ หัวนมแม่เปื่อยจักเทือ หนูบ่ได้เฮ็ดบุญกับแม่เลยวันเกิดวันแม่ก็คือวันเจ็บวันปวดแม่ โอ้ยหนูขอซักสินให้แม่ในเด้อ แม่อาบน้ำแม่หนูขอบุญกับแม่ในเด้อสิอาบน้ำให้แม่ เห็นแม่ใหญ่อาบแม่ใหญ่ขอบุญในเด้อล้างตีนให้แม่ใหญ่ถูหลังให้แม่ใหญ่บ่มี พ่อแม่บ่สอน หืม ปานหันจะให้ลูกดี แค่นี้ก็บ่สอนลูก บ่แม่นแต่บ่สอนซื่อๆเด้ พวกหมู่เฮาสังเกตเบิ่งบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สังเกตเบิ่งบ่ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆถ้า ตระกูลใด พ่อแม่มีศีลมีธรรม ตระกูลใดบาดนี้พาลูกพาเต้าเฮ็ดสังฆทานบ่เศร้า พาไปวัดนั่นวัดนี้เฮ็ดอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พ่อใหญ่ก็รักษาศีลลูกได้ดีเกือบทุกคน เอาซ่อมเบิ่งก็ได้บ้านใดคือกัน บ้านใดวัดบ่เข้าพระเจ้าบ่นบ พ่อแม่มันก็บ่เวิง เว้าเรื่องศีลเรื่องธรรมมันก็ด่าหมู่ ไปวัดได้เฮ้ยบ่ไปได้เดียวเลย ผู้ใดไปวัดก็เพ้นแม่มโลกกูได้บ่ได้ดอก เสียเวลากินเหล้าไว้ พระสิมีหยังกินนั่งรับตาตายซื่อเราเพราะว่าอะไร มันว่าพระบางที ขี้ข้านขึ้นตายมันว่าผู้ละคน กูบ่ได้เดียวเลยเสียเวลา เบิ่งที่มันว่าพระ ถ้ามันเก่งปานนั้นก็จะสินิมนต์พระตีเรา กูบ่มักแล้วพระกูบอกบ่นิมนต์พระหรอกพ่อกูตายกูจะเอิ้นแต่หมู่ขี้เหล้าว่ากินเหล้ากัน เสียวเสียวพ่อกูตายหมดแรงไปเลยแล้วเธอไปสวดแล้วกูสิกูสิซื้อเหล้าเราเสียหาร่างแจกพวกเราคนเราคนละนั่งอ้อมพ่อเฮาเลย อ่าบริมนต์เลยพระเปลือกเปลือกเปลือกกระมูยังดีกว่าลมง่อยอีกสี่ต่อแล้วให้ให้ เอามาแล้วบ่เสียวมาแล้วมาแล้วเป่งสะก่อนเลยเป่งสะก่อนมันจะเสียงเลย ดังอ้อมพอมาเลยพอมันตาย เอาคืนโต้โต้ต้องคืนได้บ่กับอะไรอยู่บ้าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหือ ตื่นใหม่ก่อนจะเอามันสิหักตื่นใหม่ก่อน นะโมกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยาหือ มันกินอยู่มันคืนนะ มันคือมักแต่เรานะ หืม มันคือเป็นอย่างนั้น ก็จังว่าอันนี้ คนเลยขาดเลยบาดดิผัดแหงหนังผัดแหงโทรทัศน์ ผัดแหงเครื่องเสียงดีๆโทรทัศน์ดีๆเบิ่งแต่หมู่นั้นเบิดลืมเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ลืมศีลลืมธรรมกัน สังเกตเบิ่งบ่ล่ะพ่อใหญ่ สังเกตเบิ่งบ่ ไปบิณฑบาตในบ้านดิอาตมาบ่เบิ่งยังเบิ่งมาแต่คนนี่ล่ะ มันเฮ็ดจังไดแน่แต่ละมือ เดี๋ยวนี่ เครื่องซีดีกับราคาถูกถูก มีเบิดคู่เฮือน ว่าแต่ย่างเข้าบ้านบ่สั่น ไปบักสวยหนึ่งเด้ บักหกโมงกว่าเด้ ว่าแต่ย่างเข้าบ้านมันเปิดเพลงแข่งกันพึ่ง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  ย่างไปอีกจักหน่อยปิ้งชิงปิ้งชิงปิ้งชิง ย่างไปอีกเฮือนหลังหนึ่งพูนโทรหาแน่เด้ อย่างไปอีกเฮือนหนึ่งผุน กินข้าวแล้วยัง โอ้มันหลบถามว่าใส่บาตรหรือยังมันหลบว่า เออย่างไปอีกจักน้อยบาทนี่ เออไผว่ากูขี้เหล่าก็ทางก็ทางผลว่าบาทนี่เอาบ่คือคักแต่รอบาทนี่ ย่างไปอีกบาทนี่ห้อนทั้งผุนปั๊บ เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา ปัตตโท คนคู่มือมันคือโหดปานนั่นแหละพ่อใหญ่แต่กี้แต่ก่อนมันคือบอกว่าเอาผัวไปเผาจังเถื่อ มันมีแต่ว่าอย่าเอาผัวกูเด้อมีแต่ว่าจังสัน เดี๋ยวนี้จะไหนมันว่าเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา บางทีมันโผดไปได้ได้คนนั่น ย่างไปอีกบาทนี่จุดสุดพุ่นยังบ่ได้ใส่บาทเด้ ย่างไปจุดสุดเฮือนตั้งพุ่นกอดน้องแน่นๆลูกป้าป้า พ่อใหญ่ มันคือโพดแท้ กอดซื่อๆก็บ่ได้กอดแน่นๆอีก อืม ย่างไปอีกบาดดิเบิ่งเสียงอีสานอยู่ผุนว่าจังไหนล่ะอีโยง มึงอย่ามาว่ากูได้อยู่ผุน โง่ไปผุนจนที่สุดบ้านเบิ่งหนังบาดดิยิงมาเลย เร็วเร็วเร็ววิ่ง มันหลบบ่มีเงินใดใส่บาท <laughs> ซุ่มหัวดำนอนบ่ลุก มีสามเท่าสี่เท่าละมาถาลาดใส่บาท ยำหมากจะจะอยู่ข้าแต่ตำหมากก็มีผู้ลังคนเฮ้ยหลวงพ่อมาแล้วพระกูเริ่มถากกูแน่ซีดหมากใส่ปากคลักคลัก หลวงพ่อทานเด้อขออโหสิพดว่า เพื่อกะคุกเข่าใส่บาทโลดดึงกองเข่าออกจากก้น บัดใส่บาทพลงไม่ใหญ่นั่น มือหีดปากขัว ปะโจกเข่าใส่บาทโอ้ยหลวงพ่อขออภัยเด้อแดงช้ำลืม โจกเข่าออกทิมแดงนะปับ โจกเข่าอีกโอ้ยหลวงพ่อมันคือติดมือแห้งแท้นอ เสร็จก้นปัดลงบาทดิน โอ้ยเธอสิได้กินนอพระเนาะ โจกเข่าใส่บาทอีกก็ติดอีกโอ้ยหลวงพ่อขออภัยเด้อไปเลย เสยหัวที่เราขวขาโค พระเลยได้สันเขาก็ขี่หัวบาด มันบ่ติดมือที่เราขี่หัว โอ้ยสามจังหวะจังได้ฉัน ปัตตะโท นัวพอดีแล้วใหญ่เอ่ยบ่ต้องใส่น้ำปลายากเลย สามเท่าสี่เท่ามาเด้อหลวงพ่อมาแล้วใส่บาท แล้วเว้าคู่มือหลายบักน้อยๆบักดึงหัวก็เว้าเป็นได้สี่ปีมันลูกแต่เด็กมันก็มาเล่นขี้ดินทรายอยู่เฮ้ยมาเล่นตัวนี้เฮ้ยนั่นเล่นตัวนี้เฮ้ยโคตรขี้ดินทรายตบปะแปะแปะแปะอยู่ซุ่มไม่ใหญ่เฮ้ยหลวงพ่อมาแล้วใส่บาทมันฟังหลายมือหลายจนเป็นอาทิตย์มันจำได้ มันก็เว้าแม่หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร แม่หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร มันก็ตบขี้ดินมันแม่หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร แม่มันนอนจะหายแล้วเปิดมุ้งออกมาบักกอกหีดหัว ปักผากมึงกูบ้านในหนึ่งเขามึงหงตายที่กระดกกระที จะไม่ยานเรามาตีเขาเลยมันลงไห้ซ้ำเลยได้ไห้ย้อนหลวงพ่อ โอ้ยบ้านอันนี้ก็คือกันนั่นละนี่ เลี้ยวเบิ่งนี่แม่นเบิด สอนลูกกันจังไดคู่มือนี่จะเป็นจังซี่ เฮ้อ ขน้อยก็ให้มันอยู่ ให้มันบ่ได้แม่มันก็ห้องใส่ ปลุกในเป็นหยังลูกจะสิมาปลุกลูกข่อยเด้ จะใส่ข่อยแต่หน่อยมากกับพ่อแห้งแล้วทุกข์กับแต่ข่อยกับพ่อแห้งเราจะสิมาใส่ลูกข่อยอีกเด้ นอนซะลูกให้ขนตามันยาว
ส่งฟรีไม่อั้นแค่มองหาแถบเขียวส่งฟรีแถบเขียวส่งฟรีส่งฟรีต้อง
สมน้ำหนาบ่บาด สมน้ำหนาบ่บาด แต่ละมือมันถามบ่แม่หุงข้าวแล้วบ่หนูหุงเด้อมันว่าบ่ สมนาบ่บาด นั่นแหละรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตียังท่านสมัยอยู่เลย แต่ว่าคนบ่ยอมเหตุ จังว่าเด็กหน่อยคู่มือเลยเว้ายากบาดนี่ หู้บ่บาดนี่ เด็กหน่อยแต่ละคนละคนที่มันไปโรงเรียนมัธยมนั่นจะไปนั่งซ่อมเบิ่งเด้อ เขานิมนต์อาตมาไปเทศ ไปเทศโรงเรียนคู่ขัน ไปอบรมนักเรียนมสามนั่งแปะหมู่ปัญหาหกคนมิสทีนมาแล้วค่ะพนว่า เอาลิปสติกมาทาปาก พอทาแป้งเห็นผู้บ่าวห้องใส่เฮ้ยเดี๋ยวผู้บ่าวกูได้บักตั้มนั่นเฮ้ยพนว่า บักผู้บ่าวแลนตาเหลือกเลยบักอันนั้น เบิ่งตี เดี๋ยวนี่ไม่ยิ่งกับเก่งพะโลจะได้จึงหัวจักไหลบักเถิก <laughs> ไม่ใหญ่ โอ้ยอาตมาก็บ่เคยเห็นเดี๋ยวนี่มันเป็นเด้เดี๋ยวนี่เพราะว่าหยังศีลหามันบ่ครบ นั่งอยู่นี่เอาคันครบจะค้นซะเหล่า เฒ่ามากระท่ายโยก็จะครบบ่ครบบุดี <laughs> มอีหลีเด้ ไปเทศบ้านซวย ศีลหาบ่ครบ เท่าที่ครบบ่ได้มัคคทายกพนังหนาอ้อยขนาดครบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่เสือโอ้ยหลวงพ่อขน้อยเข่งแห้งได้เรื่องศาสนานี่ แม่นบ่แม่นหลวงพ่อเสื้อขน้อยเลยพูดว่า โอ้ยบ่หันเสื้อดอกเสื้อเลยหลวงพ่อพูดว่า เจ้าอยู่กับไผขน้อยอยู่กับหลานเมียเจ้าไปใส่ตายแล้ว มื้อเช้าจะเฮ็ดหยังกินต้มปลา ไผเฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดเอง ใส่ว่าเจ้าบ่ฆ่าสัตว์ หลวงพ่อ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าปานาติปาตาเวรมณี ขน้อยบ่ผิด เพราะว่าขน้อยฆ่าป้าห่วยบ่ผิด พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่าปาห้วยติปาตาเว <laughs> เว้าจังซี่ก็เว้าเป็นเว้ย เนาะ ห้ามฆ่าสัตว์พวกใดฆ่าสัตว์ดูๆเกิดชาติหลังมากก็ขี่โรคขี่พยาธิ เป็นผู้มักให้ท่านกะสร้างเกิดมาชาติหลังก็เป็นเศรษฐีแต่ว่าขี่โรครักษาบ่เศร้า บาปเป็นบาปบุญเป็นบุญ นี่คอตัวนี้ล่ะไทบ้านเถียงดีดี ไปบ้านเขมรตะบุญคือกัน นิมนต์หลวงพ่อมาเทศจะได้จะขางัวใส่หนา บ่ขาจะได้กินบ่ห้องใส่ ก็กินน้ำกันตัวพระคู่ก็กินน้ำกันตัวผมว่า บ้า แต่พอแต่แม่ก็เฮ็ดมาแนวนี้ก็บ่เห็นไผว่าจังไดพระคู่บ้านขน้อยก็เห็นแต่ว่าซกเล็กมาเลยผมว่า หลวงพ่อมาแต่ไสคือมาเบาคือแทะเพราะว่า มาแต่บ้านสวนกล้วยเฮ้ยบ้านพี่ปอบเพราะว่า บ้านเจ้ากับพี่ปอบคือกันแล้ว เห็นบ่ล่ะเวลาเมียเครียดให้ผัวก็แล่นตั้มผัวนั่นแหละปอบ ผัวเตะเมียนั่นปอบผัวปอบเนี่ยหัน ยี่สิบไปหาว่าเขาปอบ เฮ้ยพระครูบ้านเขาน้อยบอกว่าบ่เป็นอย่างหรอกขาไปเลยเอาหัวบังสกุลกระเท่า ปัตตโทมันคือเบาง่ายแท้ พระพุทธเจ้าองค์ใดสอนเอาหัวมาบังสกุลกระเซ้า คือเว่าง่ายแต่พ่อใหญ่ว่าท่านเจ้าก็ตัดหูใส่แกงพระขี้เหล็กมาให้อาตมากินที่เรา สิบังสกุลให้หูเจ้าเบิ่ง เอาบ่ เว้านั่นนี่ก็เว้าเป็นบ่อยเว้าเป็นตัวของเป็นคนบ่เป็นใบ เว้าง่ายๆเลยบาดนี้เอา มีคนหนึ่งย่างผ่านเจ้า บักกอกใส่หัว ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมบังสกุลให้ ที่ย่อมบ่ละบาทนี่โอ้มึงเก่งหัวกูบอกมาเถอะวะ <laughs> คือเบาง่ายพะโลดหรอ นี่แหละ ฟังไว้เด้อพวกไม่ใหญ่เด้อ นี่นี่เท่านี่หักขากบหักขาเขียดเก่งเก่งดิซุ่มมันนี่ นี่ อยู่ในท้องนั่นปลาซาบักใหญ่นึงนั่นเวลาเหตุสังฆทานอีก อุทิศให้แน่เจ้ากรรมนายเวรนั่นว่าแน่ บ่ว่าจักเถื่อ ว่าแต่ให้ใส่บาตรเขาก็ใส่ตัวเด้อผู้ขาใส่บาตรมันนี่ถึกเบอร์ในเด้อ ให้ร่ำให้รวยในเด้อพูดว่า มีแต่สิร่ำสิรวยสิเอาอยู่ซั่นบ่สิเอาจักโต มันคืออยากได้แท้ นาจังซั่นบ่นาถึกเบอร์นั่น นาเป็นหนี้ธกสตัวนั้น <laughs> คนนาถึกเบอร์สิบ่เกิดอยู่นำหมู่นี่บอก เบิดปีซี่ศาสตร์ซื้อเบิดเป็นหมื่นบ่ถึกถึกเศร้าบาท ปีเดียวหนึ่งก็ซื้อบ่เศร้าเอาว่าซั่น ฟังไว้เด้อใหญ่ผู้ใดมักป่วยมักเจ็บมักเป็นนั่นคือกรรมเวรที่ขาดสัตว์ถ้าผู้ใดเทิงขาดสัตว์เทิงไปวัดเกิดชาติหลังมาได้เลี้ยงพระได้เลี้ยงพระอรหันต์แห่งคักเกิดชาติหลังมาเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้ แต่ว่ากรรมตัวนั้นนำมาได้ใหญ่ โตบาปนำมาได้บาปเป็นบาปได้บุญเป็นบุญเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดบุญแลกบาป เฮ็ดบาปแลกบุญอยู่บ่เศร้านี่บ่ได้เด้ ขาดทุนตัว บาปตัวนั้นนำมาเลยเกิดชาติหลังนี่เป็นเศรษฐีแต่ว่าเป็นปอลิโอบานนี่ย่างบ่ได้ เอาบ่เราเอาเก่าสติ ผู้ลังคนไข่บ่เศร้าเด้ลูกมหาเศรษฐีแต่แท้ไข่บ่เศร้าไม่รู้เป็นอะไรหลวงพ่อเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยเดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความคิดความอ่านเขาดีอยู่หรอกแต่เดินไม่ได้บางวันก็ไอหอบหืด <laughs> ก็นี่เราพวกฆ่าสัตว์ หันพระบอกเราบ่เชื่อบ่เชื่อก็สร้างหัวมาเด้อตัวไผตัวมัน เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วบ่ได้งึดหัวเด้อ เว้าให้ฟังปานนี้แล้ว บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์มักลักของเขาหลวงพ่อบาปกรรมอีหยังขน้อยเกิดมาชาตินี้เขาแต่ลักบ่เซาเพิ่นว่า กูฮู้จักเว้าอยู่เด้เรา บ่ให้ลักทรัพย์บ่ให้นอกใจผัวเดี๋ยวนี้มันนอกอยู่บ่เรา เว้ยอย่าสิเว้าเลย คันเมียเจ้าด่าก็มาหาข่อยเด้อว่า พุ่นเด้ หลวงพ่อขน้อยบ่ได้ไปเล่นผัวเขาเด้อเพิ่นว่า มีแต่ผัวเขามาเล่นขน้อยขน้อยก็บ่คัดคืนซื่อๆเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้มันเป็นแนวนั้นเด้ เจ้าฮู้ว่าพ่อใหญ่เดี๋ยวดิมันล่ามปามตัวกระหอดเท่านั้นมันบ่หัวซ่าผัวมันบ่อยู่ปั๊บบางทีมันล่ามปามเข้าวัดเดี๋ยวมันมาจอบเอาผ้า ระวังไว้เด้อองค์นุ่มๆนี่ระวังไว้โลด <laughs> อีหลีได้ไม่ใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวนี้จอบเอาผ้า หาผัวบ่ได้ย่านเป็นเอด มาถามพระโลดหลวงพี่กี่พรรษาแล้วคะ เอออาตมาแปดพรรษาแล้ว ปลอดเอด คิดถึงหลวงพี่มากๆค่ะเพราะว่า เออจริงหรือเปล่าล่อหรือว่าโกหกว่าหรือเปล่าล่อ มือหลังมากก็ใส่สายเดียวไม่ได้บัดดิ โอ้ยเล็บแดงปากแดงกระโปรงก็ขาดนั่งลงหื้อตะลุดฮอดพี่ เฮ้ยอาตมาพ่อแล้ว บุก <laughs> โอ้ยเขาสิเมียนเมาพระได้เดียวนี่ ผู้ใดพระดังๆเนี่ยเขาจอบเอาโลด บ่โอ้แล้ว <laughs> โอ้ยเราเข้าไปโลกกาบ เสื้อเสื้อกับเส้นเดียว กระโปรงกับพี่ ก้มลงกราบเท่านั้นปั๊บเจ้าเบิ้งที่เราคืดเบิ้งที่เราบัดจำได้เอา เอาคืดเบิ้งคักๆกราบแบบบ่เงยแบบฟักลาบนั่น ปอกปอกนั่นโอ้ยอาตมาเดี๋ยวเบิ้งเมื่อยเบิด เลี้ยวขึ้นฟ้าแล้วบาดนี่มันสิตายเราได้ผ่านั่น <laughs> เบาซื่อๆอย่างสิแล้วเพราะว่าอาตมาบ่แม่นพระอรหันต์ หันอยู่บนหันสายหันขวา <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่รถเข้าไปเลยว่ากราบหลวงพ่อค่ะเพราะว่ามาแต่ไหนอาตมาว่าดิฉันมาจากกรุงเทพเจ้าค่ะ มีอะไร ดิฉันสงสัยจะถูกไสยศาสตร์มานะเจ้าค่ะมันเบลอยังไงไม่รู้เลยหลวงพ่อ เขาบอกว่ามาหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์จะหายยังปลิดทิ้งโอ้ยไปเชื่อใครเขาพูดกันเล่าลือกันหมดเลยหลวงพ่อ อาตมาไม่ได้เรียนเรื่องนี้นะไปวัดอื่นเขาว่าหลวงพ่อละล่ะเจ้าค่ะดิฉันอุตส่าห์เดินทางมาไกลเออคืออย่างนี้นะพระองค์นั้นเขาจะไปธุระอาตมาก็อยู่กับสองต่อสองกับโยมไม่ได้มันเป็นอาบัติพระ นะโยมไปวัดอื่นไปหาที่อื่นก็แล้วกันอาตมาไม่ได้เรียนเรื่องไสยศาสตร์ นะนะโยมนะไปนะอาตมานั่นพระก็จะไปธุระอาตมาอยู่กับโยมไม่ได้สองต่อสอง พระอะไรกันนี่ไม่มีความเมตตากรุณาปราณีต่อดิฉันเลยดิฉันมีความทุกข์มาหาท่านขับสายไล่ส่ง จึกจึกแซงเฮาเลย ก็บอกแล้วไงว่าอาตมาไม่ได้เรียนเรื่องนี้ แล้วมันเป็นอาบัติ ถ้าโยมไม่ไปอาตมาไป ลูกไปเลยแล้วบาทนี่บ่ได้เงือดเด้อ ห่วยอยู่ก็ตายเจ้าของเด้อบาทนี่ <laughs> มันเมื่อยเพราะเราได้พระนั่น นี่แล้วจังว่าเดี๋ยวนี้เขาจอบเอาพระ เท่าๆกันสิเขาคอยบอก